มาครับ วันนี้เรามาดูผลงานวันนี้นะครับ เดินสนามสายใต้เช่นเคยนะครับ วันพุธคนก็เยอะอยู่ เรามาดูว่าผมได้หลวงพ่อท่านใดมาบ้างนะครับ ย่อยบ้างหลักบ้างนะครับ รูปหล่อพ่อแพร วัดพิกุลทอง อันนี้ปูหลิวเลี่ยมแล้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธร ปี09อันนี้กระไหลทองนะครับกระไหลทองนะ เป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมปี17อันนี้3จุดมี3จุดมี5จุดนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแกะทองมาเลยนะครับ เหรียญ เสือบิน กระไหลทองนะครับ องค์นี้สวยบุทวดจับสอกอพิมพ์ใหญ่ วันนี้หลักก็มีหลายองค์นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมออกวัดแม่น้ำคูสวย ขี้มูกหัวปะวงเดือนเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับนิยม เหรียญลงเจวันนี้ได้ลงเจมาเหรียญหนึ่งแต่สภาพ ไม่ถึงกับสวยมากนะครับพอน่ารักนะ ลงเจครับตลาดภูปอ ปี2495นะครับ อินโดนี้ สวยนะ ลำปึกเลยจมูกโด่งหนาตึกเลย อินโดพิมพ์ต้อนะครับปิดตามหาเสน่ห์ ปุโตะนะครับ อันนี้ เหรียญ ไอ้ทรงมนวดนะครับ24ปู่ทวด นะครับเหรียญป่ามะไฟเหรียญ หลวงพ่อพานวัดปงกระสังหลวงพ่อแดงพ่อแดงสวย นะครับปู่ทวด วันนี้ไฮไลท์หลายองค์นะครับ ปู่ทวด08 08นะครับก็มีปู่โต๊ะอีกนะครับหลวงปู่โต๊ะ เหรียญรูปไข่ หลวงปู่โต๊ะครับ เหรียญพัดยศนะครับและยังมีรายการอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับย่อยๆนะแล้วคืนนี้เจอกันนะครับที่ช่องเบ้งโทนพระเครื่อง 2 ทุ่มตรงของทุกวันนะครับ แล้วก็นี่หลงนะครับเงินเต็มนะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเต็มนะ ใส่กระเป๋าไว้จะได้เงินเต็มครับวัดนิม